สวัสดีครับวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้เราจะพามา ชมตัวของแต่งสเกลนะครับอันนี้จะเป็น ตัวเลื่อยยนต์นะครับ ทำ มาจากพลาสติก ABS นะครับ พลาสติก ABS และส่วนที่เป็น ที่แบบเป็นคล้ายๆใบเลื่อยนะครับอันนี้เป็นเลื่อยยนต์ที่เป็นเลื่อยโซ่นะครับ ส่วนที่เป็นดำๆเนี่ย ก็จะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีการชุบนะฮะด้วยไฟฟ้านะครับ เป็นโลหะนะครับที่เขาระบุไว้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับที่จะ ใส่กับตัว รถที่ เป็นขนาด1:10เนี่ยมันก็จะพอดีเลยจะวางไว้ข้างหลังนะครับ เดี๋ยว ในวิดีโอเราจะมี รูปวางอยู่นะครับ อันนี้ก็ในตัว แพ็กเกจในถุงมันเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์นะครับตรงดำๆเนี่ย ตรงใบเลื่อยดำๆเนี่ยจริงๆมันจะต้องเป็นสติกเกอร์ขาวๆนะครับ แล้ว ก็ เห็นแค่ตัวดำๆจะเป็นลักษณะเป็นโซ่นะครับ นี่ของ RC4 นะครับ เป็นพลาสติก ABS สีส้มนะครับ เอาวางไว้ในรถหรือว่าถ้าเกิดว่าใครแต่งที่แต่งมีที่เป็นอู่จอดรถสเกลเนี่ยอันนี้ก็จะสวยสมจริงนะครับของ RC4 ราคา 790 บาทนะครับรหัสของมันก็คือ Z-S1865 นะครับ Scale Garage Series นะครับ 1:10 Chainsaw นะครับ ในหมวดที่เป็น Scale Garage Series เนี่ยก็จะมีพวก cooler พวกถังน้ำแข็งหรือพวกไฟฉายอะไรเนี่ยก็มีหลายอย่างเดี๋ยวเราวันหลังจะเอาไฟฉายมารีวิวนะครับเป็นพวกชุดเครื่องมือแล้วก็มีไฟฉายนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น เลื่อยยนต์นะครับ สำหรับแต่งรถให้สวยงามสมจริงนะครับนี่ก็ประมาณนี้ ครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชมนะครับ ของเรามี4ช่องทางในการติดตามนะครับก็จะมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ LINE ผมนะครับ HD Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับเดี๋ยวมีขึ้นตรงท้ายให้นะครับผมเอนะครับ สวัสดีครับ